นีรำฟ้อนมอนร่างอ่อนระทวยเรือนร่างสรวยคล้ายกินนารี งามโน้งามงามลำลือดี จากคนดี ใจพี่ลำพอง เหลืองแดงไรดำเรียงราย เขียวขาวพราย ชะไม้ ตามองเสียงลำนำตามท่วงทำนอง ช่างครองจองทำนอง ดนตรีพี่อยากจะรัก ฝากฟังทีวี พี่อยากจะรักฝากฟัง ไมตรีน้องโปรดเห็นใจ และได้ปราณีหากบุญพี่มี คงได้เคลียร์คลอ พี่ถึงประทุมแสนกลุ้มใจ น้องนัดพี่ไว้ใหญ่ไม่มา หรือว่าเตะเอ๋ยนายว่าชาติโอชา เจ้าลืมคำหมายที่เคยให้สัญญา ลืมสัจจะวาจาให้พี่ต้องมา ถึงเมืองประทุม ถึงประทุมแสนจริงเอ่ยไม่พบแม่เมยสาวรามัน ลืมแล้วหรือน้อง จะขอคู่กัน เจ้าลืมคำหมายที่เคยให้คำมันบอกว่าชายอย่างฉันนั้นพูดจริง ไม่มี จะเปลี่ยนใหม่ทำไมไม่บอกจังหวะในคมนอกจริงนะแม่ดอกราตรี ที่คนอยากไร้น้องคงไม่ต้องการหนีไปแต่งงานกับลูกเศรษฐี นี่แม่ทูลหัวอยู่กับผัวคนดีสินค้าขาตอนแล้วแม่มอนบางกระดีตั้งแต่วันนี้ไม่ไปแล้วเมืองประทุม ไม่ไปแล้วเมืองประทุมกลุ้มใจชะมัดไปหารักฝากรัก กับสาวมอน อยากมีเมียมอนไว้กอดนอนแก้กลุ่ม ไม่ทันได้รักก็มาดาวสวงลุมเลิกรักษาเมืองประทุมมารักสาว อ่างทอง เอ่ยก้าวชันพูดสำเนียงรามันแปลว่าฉันรักเธอไม่นึกเลยจะมาเจอ แล้วหลงรักเธอกุหลาบเหมาะรำเริงอยากทักถามว่าโอ้แต่อารอกเริง เมื่อเจอน้องไป ไหนมาเมื่อเจอน้องไปไหน มา ครับตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการบรรเลงเพลงสาธุการเชิญครูหรือโหมโรงนะครับผมก็ เราจะขอยุติเสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมอบหน้าที่ให้กับทางด้านกองอำนวยการนะครับ ก็กราบเรียนเชิญนะครับผม นะบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ก็มาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับไปทางด้านหน้าพระอุโบสถนะครับของวัดขุนตะลดนะครับผม เพื่อทำการสักการะกราบไหว้บูชานะครับ กุมารไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีนะครับ ทางด้านพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวถึงเวลาก็ ทางเราก็จะขอใช้เสียงทำการแสดงนะครับผมทางด้านนี้ ก็ของดใช้เสียงไว้ก่อนนะครับกราบเรียนเชิญนะครับเมื่อมาถึงแล้วเรียนเชิญไปด้านหน้าพระอุโบสถนะครับผมกราบไหว้สักการะนะครับผมกับกุมารไอ้ไข่นะครับเด็กวัดเจดีย์นะครับผมขอบคุณครับ
ขอกราบคารวะบรรดาแฟนๆผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพ ที่ให้เกียรติมานั่งชมกันในคืนนี้ ลูกหลานบ้านไกลครับ ก็ขอให้พระบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อศรีแสงครับ ซึ่ง เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ บรรดาพ่อแม่พี่น้องให้ความเคารพ จงดลบันดาลให้แฟนๆผู้ชม ผู้มีเกียรติที่รักยิ่งทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาชมกันในคืนนี้ ที่มาชมลิเกไข่ทองคำในคืนนี้ครับ ตลกธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ก็ขอให้ท่านโชคดี นะครับเจริญรุ่งเรืองรวยเป็นมหาเศรษฐีกันทุกท่าน ขณะนี้ทีมงานของไข่ทองคำ ซึ่งเดินทางมาจากอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรครับ จะมีงานการครั้งคราวใดอยากจะมีลิเกสักคณะประดับเกียรติในงานของท่าน เชิญครับติดต่อทีมงานของดาวตลกไข่ทองคำมาประดับเกียรติในงานของพระคุณท่าน ขอฝากชื่อของไข่ทองคำไว้ในหัวใจบรรดาแฟนๆผู้ชมผู้ทรงเกียรติ ลองนั่งชม ลอง พิจารณาดูว่า ด้านหน้าเวที ของทีมงาน ไข่ทองคำ จะประทับใจแฟนหรือไม่ ก็ลองพิจารณากันดูครับ แล้วก็ฝากกันไว้ด้วย ในขณะนี้ ทีมงานของดาวตลกไข่ทองคำครับ
โอ้โห โลหนึ่งสองโล
ก็กำลังรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
เทสโลเทส เบอร์5ไม่ติด โล1 2 3 4
ครับบรรดาแฟนผู้ชมนะครับ เมื่อมาถึงแล้ว ก็อย่าลืมนะครับไปกราบ สักการะบูชา กับกุมารไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับที่ทางด้าน หน้าพระอุโบสถนะครับผม ไปกราบไหว้ขอพรนะ งวดนี้ที่สมความปรารถนาก็ไปขอพรให้งวดหน้า ได้สมปรารถนาต่อไปส่วนงวดนี้ใครยังไม่สมปรารถนาก็ไปขอไว้ก่อนนะครับ เผื่องวดหน้าจะสมปรารถนาขึ้นมา ก็เป็นได้
ครับ ขณะนี้ทีมงานของไข่ทองคำก็ทำการแสดงความเคารพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเป็นที่เรียบร้อย ในช่วงอันนี้ ทีมงานของดาวตลก ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ ไข่ทองคำพร้อมที่จะรับใช้บรรดาแฟนๆผู้ชมผู้ทรงเกียรติครับ
วงดนตรีปี่พาทย์เกรดเอเจเลคอนวอยเปิดฟอเลยจ้ะ ไอ้ไข่แสดงแล้วจ้ะ โอ้โหย
แสดงแล้ว
ไปกราบไหว้กุมารไอ้ไข่แล้วก็มานั่งชมไข่ทองคำกันต่อนะจ๊ะ
ว้าว
โอ้โห ฮันแน่
เอ้ยแม่ ดอกรอยจะเลคอนวอยบรรเลงแล้วเอ้ย
เอ้ยแม่งามคำ ไอ้ไข่ทองคำแสดงแล้วเอ่ย ครับเพื่อนลวดรับเขาให้มันไวขึ้นครับเราไม่ต้องมัวยืดยาน
ทุกนาทีมีค่าทุกเสี้ยวเวลาการรอคอยจะเป็นการแสดงของดาวตลกไข่ทองคำครับดาวตลก ลิเกดีลิเกดังอะไรเรื่องแห่งเมืองชลวันอำเภอตะพานหินพิจิตร สนับสนุนโดยเฉลาโฟโต้
นี่ครับความมาตรฐานของไอ้ไข่ทองคำวงดนตรีปี่พาทย์เกรดเอครับเจเลคอนวอย ฮึ โอ้โหณบัดนี้เป็นต้นไปอัครมหาแห่งความบันเทิงลื่นเริงใจความสุขที่คุณสัมผัสได้มาถึงแล้วจากทีมงานการแสดงของสุดยอดดาวตลกรุ่นใหญ่ไข่ทองคำน้องชายพระเอกลูกทิพย์จันทาภูมิใจเสนอ วงดนตรีปี่พาทย์เกรดเอเจเลคอนวอยร่วมบรรเลงรับรอง แสงสีเสียง TNK Sound ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ รอบค่ำคืนวันนี้เสนอจากในท้องเรื่อง สงครามรัก แสดงแล้วจ้ะ หาที่นั่งกันแล้ว
เฮ ฮัชชาดาวตลกขวัญใจคนยุคใหม่ไข่ทองคำน้องชัยไปทุ่งรุ่งทิพย์จันทราลิเกดีลิเกดังอะไรเรื่องแห่งเมืองชลวันอำเภอตะพานหินวิจิตรแสดงนะจ้า
ช้าบ้างไวบ้างครับไอ้ไข่ทำการแสดงกันตามท้องเรื่อง บางฉากอาจจะช้าจนเกินไปบางฉากมันก็อาจจะไวจนเกินควรนั่งชมให้จบในท้องเรื่องเลยนะจ๊ะ ฮึ
ปีภาพมอนเกตเอเจเรคอนโวโดเซนเสียงคิวแอนเค
ว้าว
สนับสนุนโดยเฉลาโฟโต้ ไข่ทองคำแสดงแล้วพ่อ จ้า
ไอ้ไข่แสดง แล้วแม่ จ๋า
ลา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 
ลาลา ลาลา
ลาลาลา
ลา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 
ลาลา
ลาลาลา
ลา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 
ลาลา ไอ้ไข่แสดงแล้วจ้าแม่จ๋าหาที่นั่งกันเร็ว ว้าว โอ้โห ลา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 
ถึงเวลาไม่ช้ารำไร เชิญนะนายนั่งทัศนา ชมร้องรำชมความหรูหราเราสร้างสถานด้านหน้าเวที
เราสร้างสถานด้านหน้าเวที
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
โอ้โห
รวมพลังสรรสร้างบรรเลงสร้างสิ่งครื้นเครงให้ท่านสุขี หวังความดังมุ่งสร้างความดีสร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสม
สร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสม
ฮิลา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 
ฮิลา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 
ลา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 
ลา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 
ช่วยเจือจุนขอบคุณ เจ้าภาพจ้า
ขอบคุณมากครับท่านเจ้าภาพทุกคนครับที่เมตตาการุณให้ไข่ขอบคุณมากครับพระอาจารย์เฉลาครับที่ให้เรามาทำการแสดงคืนนี้และคืนพรุ่งนี้หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่ครับถ้าทำการแสดงดีคงได้กลับมาทำการแสดงกันอีกนะจ๊ะขอบคุณจ้า ว้าว
ช่วยเจือจุนขอบคุณผู้ชมจ้า
ขอบคุณครับแฟนชมทุกท่านครับที่นั่งรอชมไอ้ไข่ช้าบ้างไวบ้างครับลองชมกันดูบางฉากอาจจะช้าจนเกินไปบางฉากมันก็อาจจะไวจนเกินควรนะจ๊ะ
งานใหม่หามาอย่าช้านางชม เล่นก็คล่องร้องก็คมไข่ทองคำครับผมหามาชมไม่แพ้
ไข่ทองคำครับผมหามาชมไม่แพง
ลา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 
ลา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 
ลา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  ลาลาลา
ฉากแรกครับพาพระคุณเจ้ามาพบกับไอ้ดาวร้ายเสียงเพราะไอ้เปาะดาวร้ายรับบทบาทเป็นอะไรครับจากในท้องเรื่องสงครามรัก ช้าบ้างไวบ้างครับเราทำการแสดงกันตามท้องเรื่อง ลองชมกันดูก่อนนะจ๊ะ
ชมศักยภาพความมาตรฐานด้านหน้าเวที
เอา
เฮ้
เอา
เฮ้
เอา
เฮ้
โอ้โห ไอ้เปาะออกแล้วจ้ะ
ของทีมงานตลกไข่ทองคำแห่งอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร เสนอสงครามรัก เราแสดงกัน2 คืนครับ ฉากแรกดูศักยภาพความมาตรฐานด้านหน้าเวที ของไอ้เปาะดาวร้ายครับ ดูลีลาลวดลายก็ฝากกันไปด้วยครับจากทีมงานไข่ทองคำ
เสมอตูมนางเสียงก็ส่งเสียงร้องเพลงลิเก เห็นหนุ่มสาวฮาเฮชะเอ่ยมาดูลิเกเงินกลีบ เลี้ยวมองหาคู่ชมตรูนั่งอยู่ไกลลิบเมอดูลิเกเงินกลีบรองจีบเจ้าเหมือนยาจก เสมอปังหานางมองก็หมุนมองหัวใจจังเลย เห็นคนรักทำเฉยชะเอ่ยเราก็เลยเศร้า โศก รุ่นน้องรุ่นพี่เขาก็มีกันแต่แม่ยกเงอเราไม่มีคู่กกเหมือนกับนกที่ไรคู่นอน แม่แม่อยู่ไหน มองไปไม่มีนาลง หรือผมเป็นตัวโกงไม่ชมยงจึงไม่มาสอน ทิ้งให้ปอร้องให้เสียใจโศกาวร เราไรคู่กอดนอนใจบังอ่อนไม่น่าคิดโคตร เสมอตุ้มหานางเสียงก็ส่งเสียงร้องเพลงลีเก เห็นหนุ่มสาวฮาเฮชะเอ่ยมาดูลิเกเขา อด หัวใจมันเศร้าแฟนเรามาทรยศเนอ หนีไปดูคนอื่นหมด พี่ต้องโอด ร้องไห้โศ กา
นี่แหละครับคือเทคนิคสไตล์การแสดงไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนของไอ้เปาะดาวร้ายดาวร้ายแห่งเมืองชลวันจังหวัดพิจิตร
ออกฉากแรกรีบแจกลูกเล่นวันนี้ผมเป็นดาวร้าย ถ้าดีไม่พองอ่ะกราบขออภัยกราบเท้าคุณยายคุณย่า ถ้าเล่นเป็นดาวร้ายไทยเร่เหลี่ยมกล้าหาญโหดเทียมโหกหัก ถ้าโกงไม่ย่อนคนง่วงนอนก็ยากฟังผมเอ่ยปากขลุงป้า แม่ชมยงถ้าตัวโกงเล่นย่อนคนก็จะง่วงนอนรุกหนี แต่ถ้าโกงนั้นด้อยเล่นไม่ค่อยจะดีโกงมากก็มีคนด่า จะเป็นพระเอกผมยังนึกอายต้องเป็นดาวร้ายเบิกโรง ไอ้เปาะไม่รอสาวก็ไม่ลงอย่างเงี้ยตัวคงหมดค่าถ้าผมเล่นมันก็เชียร์กันไว้มั่งนะอย่ามัวแต่นั่งเบื่อนาย รางวัลจะให้กันหรือไม่ให้ชื่นชอบขอบใจแม่จ้า แม่ดอกประดู่คนดูใจดีรางวัลอาจมีให้มา
แฟนๆผู้ชมผู้ทรงเกียรติที่เคารพ เชิญครับนั่ง ชมผลงานการแสดงจากไข่ทองคำ สงครามรัก ดูลีลาลวดลายของดาวร้ายไอ้เปาะ
เดี๋ยวไหว้พ่อจ๋าแม่จ๋าชาวจังหวัดสุโขทัยก่อน นะครับ ตอนนี้มีข่าวดีมาบอก คือเทพไข่นั่นแหละ นะครับ ถ้ายังไม่มีนะกระซิบบอกกันเลยรีบๆหน่อยนะ ตอนนี้ยุคทองเลยทีเดียว อ๋อขอบคุณครับมองไม่เห็นพ่อดูสิ ขอบคุณครับคุณพ่อครับขอบคุณครับครับผมครับผมแบงค์ร้อยไม่มีพ่อแบงค์ไม่ <laughs> ข้าพเจ้าในนามยะโส รับราชการอยู่กับ องค์หญิงแสงโสมแสงโสมและยะโสข้าพเจ้ายะโสชอบองค์หญิงแสงโสม หาโอกาสหลายครั้งหลายคราอยากจะบอกรักกับแม่นาง มันบอกไม่ได้ติดอยู่นิดเดียวเพราะองค์หญิง แสงโสมมีพระคู่มั่นคู่หมาย ต่างแคว้นในนามราชบุตรเสียงสาร มองมองไปก็เหมือนโชคจะเข้าข้าง ในเมื่อราชบุตรเสียงสารไม่ยอมยกกองขันหมากมาแต่งงาน หลายปีดีดักแล้วเป็นคำดำรัสต่อองค์หญิงท่าน ให้ข้าพเจ้าเป็นสปายภายลับ เข้าไปสืบดูซิว่าราชบุตรเสียงสาร มีเมียหรือยังไม่มี พูดจบปุ๊บสรุปไปรับรองเล่นไวเหมือนวิ่ง สนุกแน่ๆแค่ท่านนั่งนิ่งๆรับรองเล่นนิ่งครับนะ ไม่ต้องมาถามรองรำได้ทั่วลิเกชั้นหัวกะทิวันนี้ไม่ต้องกลัวดาวตลกไข่ทองคำนี่ขนกันมาแบบกะทิกะทิทั้งนั้นเลยนะครับ ดาราฝ่ายชายนี่น้องบิวภาคภูมินี่เป็นลูกชายของไข่ทองคำไอ้นี่ก็หัวกะทิเรื่องร้องไม่ต้องบอกกันทวัฒนันทวันไอ้คนนี้ลำสวยไอ้นี่ก็กะทิครับ ผู้ชายของเรานี่กะทิหมดเลยแต่เราไม่รู้ว่าผู้หญิงของเรานี่ใครกะทิบ้าง ถ้าคิดอย่างฉันทะลึ่งนะนะหัวสมอง ไม่ต้องมาถามร้องรำได้ทั่วริเกชั้นหัวกะทิไม่ต้องท้วงติ่งคิดวิ่งมาติผมไม่ใช่ลิเกลา ร้องแล้วเข้าโลงโกงไม่ห่วงลำเดียวจะทวงเวลา
นี่ครับลีลาการแสดงที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเขาครับ ไอ้ดาวร้ายเสียงเพราะไอ้เปาะดาวร้ายฉากนี้ครับพบกับศิลปินรุ่น ใหม่แห่งเมืองตะบันหินครับ ลูกสาวบุญธรรมหอยไข่ครับน้องเบนซ์เพ็ญนภา นี่ครับเราไม่ได้ใช้วัยรุ่นทั้งคณะรวบรวมผสมประสาน เรามีตั้งแต่รุ่นเล็กสุดไปจนถึงรุ่นใหญ่สุดแห่งเมืองตะบันหิน เดี๋ยวพบกับไอ้หนุ่มเสียงซ่าต้ามนตรีเดี๋ยวพบกับลูกชายไอ้ไข่ครับพระเอกภาคภูมิเพ็ญนภา พบกับนางเอกหลานสาวครับน้องปลายณัฐกาญจน์ พบกับนางเอกดวงใหม่ครับ ใบหม่อนลูกใบหนาด
เขาว่ารักนี้ มีอำนาจ เสมือนเป็นศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ พอรักซ่อนเล่น ให้เห็นฤทธิ์ ดังประกาศสิทธิ์ แดนสวง ใจห่วงหา ถ้ามิได้เห็น จิตก็ ไม่เว้น อาวรณ์ เหมือนคน สิ้นท่า อาทรเกิดร่าง สังหรณ์เป็นห่วง ไม่พบหน้าเธอ ละมาถึง พอรัก มันซึ้ง ปากสวง
ว้าว
คนมีความรักก็อย่างนี้แหละเพคะ แหมหน้าบานเสีย สุดสวยถวายบังคมครับหญิงจะไส้
เจริญสุขธนาสุดสวย เราเองมีนามว่ายอดสร้อย เป็นพระคณิษฐา ขอ พระพี่นางประภาสีพร้อมด้วยเสด็จพี่เสียงสาร
องค์หญิงเพคะ
ทำไมเหรอ
จริงๆแล้วสุดสวยไม่อยากจะพูดแต่มันก็อึดอัดเลยอยากจะพูด
ไหน
สุดสวยรู้ว่าองค์หญิงนั้นมีความรักเพคะ
สุดสวยรู้ว่าหญิงมีความรัก
ใช่
ไหนอย่างว่าแหละเนาะสุดสวยอยู่กับหญิงมาตั้งแต่หญิงยังเด็กๆเอาอย่างนี้สุดสวยลองบอกมาสิจ้าว่าหญิงเนี่ยแอบรักใครอยู่
ก็แอบรักขุนพลไกรสอน
เฮ้ย ตายแล้วสุดสวยเบาๆสิ
ทำไมเพคะ
เกิดว่าทหารคนอื่นผ่านไปผ่านมาได้ยินเข้าเดี๋ยวจะเสียหายเอานะ
โอ้ยองค์หญิงไอเรื่องความรักเนี่ยมันไม่ต้องแบ่งชั้นวรรณะหรอกเพคะองค์หญิงนะหัวอกเดียวสุดสวยเนี่ย
หัวอกเดียวกัน
องค์หญิงก็มีความรักใช่ไหมคะ
เรามีความรัก
สุดสวยก็มีความรัก
สุดสวยก็มีความรักเหรอ
ไอ้แซม
โหเจ้าแซมมานะ
โอ้ยองค์หญิงรู้ไหมเพคะวันไหนไม่ได้เห็นหน้าไอ้แซมนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเยี่ยวไม่ออกขี้ไม่ออกเลยนะเพคะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอสุดสวย